สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามา เบิงสวนบะเขือยาวจ้ะ
ย่านเป็นรถก่อสร้าง
อัปเดตราคาบะเขือช่วงนี้ เจ้าของสวนเพิ่นอยู่ทางนั้น
ไป พอได้
พิกัดสวนนี่ก็สิอยู่บ้านตลาดจ้ะตำบลหนองไฮอำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะพี่น้อง
ครับมันแก่ผมคัดออก
ได้มีโอกาสเดินทางมาทางนี้มาเพาะสวนก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องเฮาจ้ะ
คัดออกจากตัวผมนี่ละ อันงามมันเวลาไปขายแม่ค้าเพิ่นอาจจะขายได้ดีสินะ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นสีงามๆเนี่ยแต่ว่าสวนอื่นเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิยัดใส่ยัดหยังบ่ฮู้ผมบ่ได้ยัดนะ
สวนกับพื้นที่3งานพี่น้อง เจ้าของสวนเพิ่นสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า ขออนุญาตแนะนำเจ้าของหน่อยค่ะ ให้พี่น้องเข้าหูอ่ะ
ครับ
ติดไม้ใส่เสือก่อน
โอ้ใช่เสียบบ่
จ้า
ครับผมนายอรัญวงศ์คำเหลานะครับผู้ซอยลั่นนะครับบรรตลาดนี่ละ
จ้า โอ้จ้า
ครับครับ ก็สิได้มาปลูกอะมันขี้ขลาดเนาะสิไปเฮ็ดงานว่าซั่นซะ
เออ
ขี้ขลาดสิไปเฮ็ดงานก็อาศัยว่าเจ้าของก็มีพื้นที่พอได้เฮ็ดอยู่ดอก
จ้า
ก็มีพื้นที่แล้วก็มันบ่เหมาะสมกับการเฮ็ดนา บัดนี้มาเฮ็ดข้าวแล้วมันเฉลี่ยต่อพื้นที่แล้วมันบ่ได้มันสิบ่ได้คือเฮ็ดนาจังซี่นะสมมุติว่าพื้นที่ในนี่นี่คันแม่นเฮ็ดข้าวก็สิได้อยู่ประมาณ3สอบ4สอบ5สอบ
บ่ โอ
แม่น้ขายก็ได้600 700ต่อปีแม่นบ่
อืมอืม
บาดนี้มาเฮ็ดจังซี่ผมมาคิดเบิ่งแล้วมันได้หลายกว่า
อืม
ผลผลิตมันสิได้หลายกว่าราคาคือว่าเงินมันสิได้หลายกว่า ก็เลย
อืม
อยากปรับเปลี่ยนเบิ่ง
จ้า
ครับแต่ว่าแต่พ่อแม่เพิ่นก็ ลาวก็ว่าโอ๊ยอย่าเฮ็ดเถาะเพิ่นว่าคนก็ว่าเนาะคนเฒ่าเนาะ
โอ
เสียไร่เสียนาว่าซั่นซะ
้ จ้าจ้า
ครับครับ
ได้ถมเพิ่มขึ้นบ่ค่ะหรือว่าพื้นที่เก่านี่
ถมครับถม
ถมเบิดหลายปานใดค่ะ
ครับ ถมเบิดอยู่16,000ครับตัวนี้
16,000
16,000
อืม
แต่ว่าก็ได้ใช้มันประโยชน์มัน 3-4 ปีแล้วล่ะ
จ้า
มันก็ได้คืนถึงบ่ได้คืนได้คืนแล้วล่ะเนาะมันหักบ่ฮู้ว่าเงินอยู่ไสแต่ว่าได้แล้วมันได้แล้วล่ะ
โอ้ <laughs> ก็คือว่าเราหามาใช้ไปเนาะจ้ะเนาะ
ครับครับครับก็พอได้ให้ลูกไปโรงเรียน
อืม จ้า
ครับผม
แต่ก่อนนี่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพบ่ค่ะหรือว่าจั่งใด
แต่ก่อนบ่ผมจะเฮ็ดงานประจำอยู่โรงสี โรงสีข้าวนี่ล่ะบ้านหนองสิมนี่ล่ะ
อืม จ้า
ก็ยังเฮ็ดอยู่ดอก ก็มีโอกาสได้มา
อืม
อยู่นี่ บัดนี้มาเฮ็ดนาเจ้าของพื้นที่เจ้าของน่ะมันสูง
โอ
มันสูง มัน้สูงมันบ่เหมาะกับการเฮ็ดนาว่าซั่นซะ
จ้ามันโน่นเนาะบ้านเราเอิ้นง่ายๆนี่
มันนอน ฝนตกเดือน11พุ่นจังมีจังได้ดำนาว่าซั่นซะ
จ้า
บัดนี้สิมาเฮ็ดจั่งใดสิมาเฮ็ดนาก็แข่งเขาบ่ได้ว่าซั่นซะเขาขายข้าวได้ปีละ50,000
เออ
60,000
จ้า
เจ้าของเขาขายข้าวได้ปีละหมื่น ก็คือสู้เขาบ่ได้คันเฮ็ดนา
จ้า
<laughs> ก็เลย
มาเฮ็ดแนวนี้ไคกว่า
เฮ็ดสวนดีกว่าเฮ็ดสวนดีกว่า
โอ้เฮ็ดมา3 ปีแล้วแม่นบ่ค่ะนี่
ครับ 3 ปี 4 ปีแต่ว่าก็บ่ทันเก่งดอก
อืม
แต่ว่าก็บ่ทันเก่งแต่ว่าก็เฮ็ดพอได้ขายอยู่ก็งามอยู่
จ้า นี่คือ
เพราะว่า
บักเขือยาวเนาะค่ะเนาะ
ครับครับบักเขือยาวครับ
โอ้ปลูกโดนปานใดเนาะจ้ะมันได้เฮาจังได้เก็บนี่
ปลูกนี่ประมาณสักประมาณ70มื้อครับได้เก็บ
70มื้อ
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
รวมเพาะนำแม่นบ่ค่ะ
บ่เพาะต่างหากครับมือเพาะก็นับต่างหากเพาะนี่ประมาณเกือบเดือนหนึ่ง 30มื้ออยู่ดอก
โอ้ จ้า
เอ้ยเพาะประมาณนี้ล่ะ
โอ้ เก็บแล้วบาดนี้เฮาสิเก็บไปได้โดนอีกปานใดจ้ะ 3-4 เดือนบ่ผลผลิตนี่
เก็บ เก็บ 3-4 เดือนบ่ถ้าบักเขือนี่ผมกำลังลงตะกี้ผมลงพริก
อืม
ผมก็ยังบ่ทันอันนี้คือกัน
จ้ะ
แต่ว่าคิดว่าบักเขือนี่มันได้โดนเติบเพิ่นว่าได้โดนเติบอยู่ที่การบำรุงรักษาของเรา
อืม โอ
ถ้าเราเอาใจใส่มัน
้
มันก็สิอยู่นี่โดนเติบอยู่ดอก
จ้ะ
ผมว่า3-4 เดือนนี่มีแน่นอน
อืม
ฮอดหน้าฝนพุ่นละ
จ้ะ
คือสิยังได้เก็บอยู่ใบมันก็ยังดีอยู่ เก็บมานี่ก็ตั้งแต่มกรา
อืม อืม
เก็บนี่ล่ะเก็บผลผลิตมันมานะ
จ้ะ โอ้ มื้อเช้าได้เก็บบ่คะนี่แนมเห็นดกๆนี่
มื้อเช้า บ่ได้เก็บครับบ่ทันได้เก็บ
อืม
มื้อก่อนนี่เก็บไปทำบุญนำอาจารย์เพิ่น100กว่าโล
โอ้ทำบุญพร้อม
อาจารย์ ครับครับ
โอ้ สวนสายบุญอีกแล้วเด้อพี่น้อง โอ้
ทำบุญอาจารย์มันสิไปนี่ครับ
ได้เทิงเงินได้เทิงบุญ
ก็เลยอาจารย์แล้วว่าสิไปงานอีหยังหนอเพิ่นว่าอ่ะซั่นผมสิเอาบักเขือไปบุญนำซั่นดอกจัก100กว่าโล
อืม 100กว่าโล
ครับ
บาทราคาเดะค่ะ เป็นจั่งใด
ราคาตอนนี้3 บาทครับ แต่ว่าช่วงต้นปีเนาะ8 บาท9 บาท10 บาทอยู่
บ่
เออก็ใครเนี่ย
โอ้ ก็ทันอยู่แม่นบ่คะช่วงอืม
ก็ทันอยู่ครับทันอยู่ทันอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันหลายเนาะของมันหลายมันก็จังซี่ละ
จ้ะ ๆ ๆ
ของมันหลายมันก็มีขึ้นมีลง
อืม มีขึ้นมีลง
เออเออเออ
มันก็ขึ้นอยู่ตามกลไกตลาดนำเนาะ
แมนแมนกับของค่ะมันหลายมันก็ต้องลงอยู่แล้วล่ะแม่นบ่ล่ะ
แม่นจ้ะ
ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮารักษาได้ในช่วงที่ว่าคนเซาเบิดมันอาจจะขึ้นก็ได้
เออ จ้ะ ๆ ๆ มันก็สิคาบเกี่ยวไปเรื่อยเนาะ
แม่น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 
รายได้พื้นที่เท่าใดเกาะค่ะนี่ของ
สามงานครับน่าจะอยู่ระหว่างสามงาน
3 งาน เก็บขายต่อรอบนี่ได้ประมาณเท่าใดเนาะค่ะ
ประมาณอยู่คันเต็มบักเขือยาวหรือว่าเบิดโพนนี่ก็สิอยู่1,500ครับ1,200 1,500ประมาณนี้แหละประมาณ4มื้อ
โอ้ 4 มื้อ
4ถึง5มื้อนะครับต่อรอบ
4 ถึง 5 มื้อได้เก็บเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับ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 ก็ไวอยู่ก็ถือว่าไวอยู่เพิ่นไวอยู่เพิ่นบ่ได้ท่าสุกอะนะเพิ่นบ่ได้ท่าสุกเพิ่นบ่ได้ท่าว่าอันนี้หยังว่าแต่คือคันเพิ่นใหญ่โทรหาแม่ค้าแม่ค้าก็มาเอาเลย
ไวอยู่ เดือน อืม บ่ แม่ค้ามารับกับสวนบ่คะนี่
ครับครับแม่ล่ะแม่ค้าเข้าสวนเลยนะสวนก็ง่ายอยู่ครับ
โอ้ง่ายๆเลย จ้ะ เห็นมีเบี้ยบักพริก บักพริกก็ปลูกทางนั้นก็แม่น
บักพริกต้นนั้นของเอื้อยดอก <laughs> ส่วนของเพิ่นเป็นดินของเอื้อยเพิ่นครั้บ
บ่ โอ ใช้น้ำหด
หดครับหดครับหดสาย
สายน้ำหยดเนาะค่ะเนาะแม่นบ่
บ่ ลากสายหดครับผมครับลากสายลากสาย
ลากสายเลยบ่นี่ โอ้
เพราะว่ากะบ่ได้ไปไสยามเช้าหดแต่เช้าก็แล้วก็บ่โดนปานใดดอก
หดซุมื้อบ่จ้ะบักเขือนี่
แม่นแม่นครับหดทุกวันช่วงนี้มันแดด
อืม นี่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ทอดใส่ไข่ก็แซ่บ ก็มันหนักเนาะค่ะเนาะโลหนึ่งก็สิบ่หลายปานใดเดะเนาะ
โลหนึ่งนี่ก็ประมาณคันหน่วยงามๆก็สิอยู่หว่าง7-8หน่วยนี่แหละครับ
7-8หน่วย
ครับ แต่ว่าเพิ่นเก็บง่าย บ่ต้องเมียก็บ่ได้ยากนำผมเก็บกลางคืนประมาณ2-3ทุ่มผมก็ได้100กว่าโลแล้ว
บ่
คือง่าย
โอ
ง่ายในการเก็บสินะ
้ง่ายในการเก็บ
ครับ
บัดเปรียบเทียบอันนี้กับบักพริกเด้ค่ะเคยเฮ็ดบักพริกมานี่จั่งใด
บักพริกก็ดีอยู่ครับแต่ว่าราคาช่วงหลังๆนี่อยากมีปัญหา
บ่
โล10บาท20บาทคนปลูกหลาย
โอ้
คนปลูกหลายบาดนี้ราคามันก็ลงลงแล้วก็ยาฉีดก็หลาย
เออ
ยาฉีดหลายแรง
จ้ะ
ถ้าสุกพร้อม
อืม
บาดนี้คันเอาบ่อยู่ก็ลวกก็เน่า
โอ้มันขูถิ่มก่อนเราเก็บแม่นบ่
แม่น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 ครับแม่นแม่นมันมีปัญหา
จ้ะ อันนี้มันยากบ่จ้ะเรื่องแมงเรื่องหยังนี่
มันก็สิมียาของมันอยู่ยาเพลี้ย้
โอ จ้ะ
ขวดเดียว
ขวดเดียว
เพิ่นก็บ่ยากบ่รำไรดอกเพิ่นนี่เพิ่นบ่รำไรเพิ่นบ่ยากครับเพิ่นบ่ยาก
บ่ อื ม
ถือว่าเฮ็ดง่ายอยู่
จ้ะใส่ปุ๋ยสูตรใดบาดนี้
คันผมใส่เนาะ
อืม
ผมสิใส่ปุ๋ยหมักกับปุ๋ยยูเรียผสมกัน
จ้ะ
เพิ่นจะมักปุ๋ยยูเรียอยู่เดะ
หว่านเลยบ่ค่ะ
ครับๆโรยไปนี่ล่ะ
โรยไป
ครับๆส่ำพอสมควรเราก็บ่หลายแรงดอก
โอ
กะว่าเก็บ้ออกสิสองรอบโรยเทื่อหนึ่ง
โอ้สองรอบโรยเทื่อหนึ่งจ้ะ
ก็จั่งฉีดยาซี้นะ ยาฉีดก็เก็บสองเทื่อฉีดเทื่อหนึ่ง
อ
ก็ถือืว่าธรรมดาอยู่ดอก
ม จ้ะธรรมดาเนาะบ่รุนแรงเนาะ
แต่ว่า ก็บ่ได้ว่าฉีดแล้วเก็บเลยนะก็ให้มัน้
โอ
อันนี้ยาซะก่อน
จ้ะรดน้ำล้างออกนำ
ครับอย่างขี้ร้ายก็ผมก็สิมี7มื้อ8มื้อ9มื้ออยู่
โอ
ครั้บก็เฮ็ดแบบว่าเพราะว่าคิดว่าเจ้าของก็ลางเทื่อก็ซื้อกินแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
เราก็คิดจั่งซี้ล่ะ
เออ ก็คือให้น้ำมันล้างออกก่อนเนาะ
แม่นแม่นให้มันล้างก่อนให้มันล้างก่อน
เพิ่นว่าอืม จ้ะ
ล้างอยู่โหดฮวดน้ำเปียกพุ่นล่ะล้างอยู่7-8 มื้อพุ่นล่ะ
อืม เออ จ้ะ
จั่งเริ่มเก็บ
ก็ ถือว่าน่าเฮ็ดอยู่เดะเนาะจ้ะเนาะ
ถ้าบ่ได้ไปไสก็พอเฮ็ดผมว่าเนาะถ้าบ่ได้ไปไสก็พอเฮ็ดเพราะว่าเราอยู่บ้านเด้
บ่ อืมๆๆ จ้ะ
สิไปนั่งอยู่ซื่อลูกไปโรงเรียนสิเอาไสล่ะให้เขาไปโรงเรียนแม่นบ่ล่ะ
โอ้จ้ะนี่ก็พอได้ลูกไปโรงเรียนก็ยังดีเนาะ
ครับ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 
อ้าวเศรษฐกิจซุมื้อนี้มีรายได้ 4-5 มื้อต่อพันนี่ก็ถือว่าดีแล้วเดะเนาะ
ก็ถือว่า เราบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะ
เนาะ
งานอยู่กับเรือนเราเงินก็อยู่นี่ดินก็มีแล้วจั่งซี้นะ
เออ
ก็ลองคิดเบิ่งว่า ก็ไคกว่าเขาไปกรุงเทพกรุงเทพก็ดีดอกครับแต่ว่าลางเทื่อก็อยากอยู่บ้านนำพ่อนำแม่จั่งซี้นะนำครอบครัวจั่งซี้นะ
จ้ะ อืมๆๆ จ้ะ
มันก็คนละอย่างเนาะ
อืม
กรุงเทพก็ดีดอกหม้องเงินหม้องทองว่าซั่นซะแต่ว่าความเป็นอยู่มันก็บ่ดีคือบ้านเราดอกอากาศมันก็บ่ดี
จ้ะ อืม
อยู่นี่อากาศมันดีแม่นบ่
จ้ะ
อากาศมันดีหยังมันก็ดีเบิดจั่งซี้พื้นที่เรามีแล้ว
เออ จ้ะเบิ่งติล่ะเป็นตาอยู่แรงเด้อพี่น้องนี่เรือนก็อยู่กับนี่เนาะจ้ะเนาะ
แต่ว่าเราหาแนวเฮ็ดเบิ่ง ใส่เบิ่งครับครับมีตื่นขึ้นก็เฮ็ดเลยเดะนี่
ข้างสวนเลี้ยงงัวนำบ่คะนี่
เลี้ยงงัวครับเลี้ยงงัวนำ
โอ้ดีหลายจ้ะ
เลี้ยงงัวอยู่ 2-3ตัว
เออก็อยากให้ผู้ช่วยฝากถึงพี่น้องเราทางไกลทางกรุงเทพแห็น่จ้ะ
ครับก ฝากเด้อครับเด้อว่าผู้ใดอยากเฮ็ดเกษตรนะครับก็เริ่มต้นได้ที่ละไร่นาแต่เรามันมีอยู่พลิก
จ้ะ อืม อืม
พื้นขึ้นมาเบิ่ง
จ้ะ
เอามาลองเฮ็ดเบิ่ง คือไปเฮ็ดงานนี่แหละ ลองเบิ่ง
จ้ะ ดุคือกันเด้เนาะ
ลองเบิ่ง ตื่นขึ้นมา 2 โมงนี่เฮ็ดปึ๊ดอยู่ในสวนเบิ่ง
จ้ะ
4 โมงเลิกงาน ยามเช้า 2 โมงลงมาเฮ็ดเบิ่ง
โอ้
ผมว่ามันก็สิมีหยังขึ้นมาอยู่ดอก
จ้ะ
มันต้องได้นะครับ เฮ็ดมันต้องได้แม่นบ่ ถ้าเฮ็ดบ่ได้จั่งเซาเฮ็ด
จ้ะ
ผมบ่เชื่อดอกว่าเฮ็ดหยังบ่ได้ มันต้องได้
โอ้
เฮาลงมือทำ สำคัญก็คือเอาใจใส่
จ้ะ จ้ะ
เออ เอาใจใส่ให้มันหลายๆ
จ้ะ
ดูแลบำรุงมัน
เออ
เฮาฮักเขา เขาก็ฮักเฮา
จ้ะ
ครับ ส่ำนี้แหละ
จ้ะ โอ้ ขอบคุณผู้ซอยหลายๆคลิปนี้
ครับ จ้ะ ครับครับ จ้ะ ครับ
สวัสดีค่ะ จ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้องมายามพี่น้องทางอำเภอสำโรง
ครับ ครับ
มื้อนี้ได้เก็บบรรยากาศมาฝาก
โอ้ย
ขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมจ้ะ คลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า
ช่องอีหยังครับชื่อนี่